ดูเหรียญพระครูสุนทรธรรมประกาศนะครับ หลวงพ่อสมุยนะครับ วัดโพธิ์ปากพลีนะครับ เป็นเหรียญใบโพอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ผมได้มานะครับ สภาพสวยมากเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เหรียญหลวงพ่อสมุยนี้ก็คือด้านหน้าจะเขียนเป็นชื่อท่านนะครับ สมุยนะครับ แล้วก็สมณศักดิ์ท่านนะครับ พระครูสุนทรธรรมประกาศนะครับ แล้วก็เป็นรูปหลวงพ่อนะครับ ครึ่งองค์นะครับ ด้านหลังมีแต่ยันนะครับ นี่ ไม่เขียนบอกวัด ไม่เขียนบอกพศไม่เขียนบอกอะไรเลย มียันนะครับ แล้วก็อักขระนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญใบโพนะครับ ถือเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อนะครับ แต่ว่าไม่ทันนะครับ ทางพื้นที่ก็หรือคลิปก่อนที่ผมบอกไปนะครับ ตามประวัติไม่ทันนะครับ ที่พื้นที่บอกมานะครับ เป็นเหรียญสร้างแจกในงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ เขาบอกว่าออกปี 2506 นะครับ ทาง คณะศิษย์นะครับ จัดสร้างนะครับที่วัดสุทัศน์นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญเก่านะครับ เขาบอกหลวงพ่อสมุยศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ วัดโพปากพลีนะครับอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะครับ ท่านถือได้ว่าเป็น1ใน 108 พระเกจินะครับ ที่ได้รับนิมนต์เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกนะครับ พระลีลา 25 ศตวรรษนะครับ หรือว่าพิธีฉลองกึ่งพุทธกาลนะครับ ปีพุทธศักราช 2500 นะครับ ถือได้ว่าเป็นพระเกจิเขาบอกนะครับ รูปเดียวนะครับของจังหวัดนครนายกนะครับ ชื่อท่านปรากฏอยู่ในนาม 108 พระเกจินะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอรูปอื่นก็บอกผมด้วยนะครับ เขาบอกว่าเป็นรูปเดียวนะครับของจังหวัดนครนายกนะครับ พระครูสุนทรธรรมประกาศสมุยนะครับ ได้รับนิมนต์เข้าร่วมในสุดยอดพิธีนะครับ พิธีพุทธาภิเษกพระลีลา 25 ศตวรรษนะครับ ฉลองกึ่งพุทธกาลปี 2500 นะครับ ถือได้ว่าท่านเป็นพระเกจิ เก่าอีกรูปหนึ่งนะครับของจังหวัดนครนายกเก่งด้วยนะครับ เขาบอกว่าเหรียญนี้สร้างด้วยการนำตะกรุดของท่านนะครับ คณะลูกศิษย์นะครับนำตะกรุดของท่านไปร่วมหลอมนะครับ แล้วรีดเป็นแผ่นโลหะนะครับ เพื่อเหมือนกับว่าลำลึกถึงท่านนะครับ เพราะว่าท่านไม่ได้ปลุกเสกนะครับ ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับนำวัตถุมงคลที่ทันท่านนะครับ ไปร่วมหลอมนะครับ แล้วก็รีดมาเป็นแผ่นโลหะ แล้วก็นำมาปั๊มนะครับ เขาบอกว่ามีทั้งทองฝาบาทนะครับ แพงสุดนะครับ แล้วก็อัปปาก้า แล้วก็ทองแดงเปลือยนะครับ แล้วก็ทองแดงนี่แบบลมดำนะครับ หาสภาพสวยๆยากนะครับ แต่ก่อนก็เขาบอกเคยขึ้นหลัก พันอยู่นะครับ พันหน่อยๆอยู่นะครับ แล้วก็ลงมานะครับ แต่ต้องเป็นเนื้อทองฝาบาทยังไม่ลงนะครับ เนื้อทองฝาบาทหายากสุดนะครับ ราคายังไม่ลงนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกทองแดงอย่างนี้ก็ราคาลงต้องเล่นสวยๆนะครับ อัปปาก้าก็ยังไม่ลงใช่ครับ หายากนะครับ เขาบอกว่ามีการแกะบล็อก แบบว่าล้อพิมพ์รุ่นแรกอีกนะครับ ปีประมาณ 1718 นะครับ แต่หน้าหลวงพ่อจะแตกต่างกันหน่อย แต่ต้องดูดีๆนะครับ เขาบอกว่าหายาก เล่นกันเฉพาะกลุ่มด้วยนะครับ เล่นเฉพาะลูกศิษย์ในพื้นที่นิยมในพื้นที่นะครับ ออกมาด้านนอกก็ ค่อนข้างจะ ราคาถูกนะครับ ปัจจุบันก็คิดว่าน่าจะได้สัก หลักร้อยปลายๆน่าจะได้อยู่นะครับยกเว้นสวยๆนะครับพอดีนี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ผมได้มานะครับสภาพ สวยมากนะครับเนี่ยดูครับ สุนทรธรรมประกาศคมชัดเลยครับลมดำเขาบอกออกปี2506นะครับ นี่เขาบอกว่าท่านเป็นสหมิกธรรมกับหลวงพ่อเสงนะครับวัดศรีประจันตคามนะครับแล้วก็ มีพระเกจิอีกหลายรูปนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าเพื่อนกันนะครับเป็นพระเพื่อนกันมีเรื่องเล่าว่า หลวงพ่อเสงนะครับก็แวะเวียนมาเยี่ยมท่านที่วัดบ่อยนะครับเวลามาก็จะ บอกลูกศิษย์ว่าไปหาเกลอหน่อยนะครับเขาใช้คำว่าเกลอนะครับไปหาเกลอหน่อย ก็คือเพื่อนนะครับใช่เขาเล่ากันอย่างนี้ครับเป็นสามิกธรรมสนิทกับหลวงพ่อเสงนะครับวัดศรีประจันตคามนะครับ จังหวัดปราจีนบุรี นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังไม่แพงด้วยนะครับ แต่คนในพื้นที่เก็บเยอะนะครับหวงมากเลย เป็นวัตถุมงคลที่ไม่ทันหลวงพ่อนะครับแต่คนในพื้นที่หรือว่าลูกศิษย์แถบวัดนะครับเก็บกันเยอะนะครับเขาบอกว่าตะกรุดหายากมาก ผ้ายันก็หายากนะครับ รูปถ่ายที่ทันท่านก็หายากนะครับใช่ครับเขาบอกรูปถ่ายก็หายาก เหรียญนี่คือสร้างเขาบอกว่าแจกในงานพระราชทานเพลิงศพนะครับปี2506ก็หายากนะครับแต่ไม่แพงนะครับ อันนี้มาให้เพื่อนๆดูเผื่อเพื่อนๆเจอนะครับ ก็เก็บได้นะครับนี่สุนทรธรรมประกาศหรือคนที่อยู่แถบวัดโพปากพลีก็ แนะนำผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากไปกราบไหว้ท่านก็ไปได้นะครับที่จังหวัดนครนายกนะเขาบอกมีงานประจำปีด้วยนะครับนี่หลวงพ่อสมุยนะครับเก่งนะครับท่านเป็นพระเกจิที่เก่งนะครับได้ร่วมนิมนต์เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกก็ที่โด่งดังที่สุดก็เนี่ยครับ25 ศตวรรษนะครับฉลองกึ่งพุทธกาลนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ